เราทำแล้วเราก็ขายเพื่อนก่อนขายเพื่อนใน portion เล็ก ๆ เพื่อนเอาไปทานแล้วก็แบบเออชอบอร่อยนะอะไรเงี้ยโอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยสูตรประมาณนี้โอเคใช่ไหมเราก็เลยหาทำเลมาได้ที่ตรงนี้คือเป็นที่ที่เหมาะเจาะพอดีคือตรงข้ามบ้านบ้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามพอดีก็เอาที่นี่ปักหลักตรงนี้เลยอะค่ะ เปิดร้านครั้งแรกอะเปิดร้านมาแค่ ยี่สิบ วันอะแล้วก็เจอวิกฤตโควิด เปิดแค่ ยี่สิบ วันปิดเลย ช่วงนั้นก็คือขายไม่ดีแบบจมทุนนั่งร้องไห้บ้างนั่งเครียดบ้างเกือบทุกวันนะคะเพราะว่าโดนสั่งปิดหน้าร้านแล้วก็เปิดใหม่แล้วก็ปิดใหม่แล้วก็เปิดแล้วก็ปิดใหม่อย่างเงี้ยค่ะสองสามรอบ พอวิกฤตอันเนี้ยที่หนูเปิดร้านแค่ ยี่สิบ วันแล้วโดนวิกฤตอันเนี้ยเข้ามาทำให้หนูต้องเรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้แค่ในคุณภาพของอาหารรสชาติอาหารหนูต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจข่าวสารบ้านเมืองเพื่อที่จะปรับตัวให้ร้านมันอยู่รอดนะคะ ด้วยความที่ร้านเราเปิดใหม่ คือเพื่อนรู้จักเราแต่ว่าคนทั่วไปแถวเนี้ยเขาไม่รู้จักเราเขาก็ยังไม่ได้เชื่อมั่นว่าแบบเฮ้ยอร่อยหรือไม่อร่อย คือ taste แต่ละคนนะคะเขาไม่เหมือนกัน เราอาจจะคิดว่าของเราอร่อยแล้ว แต่ว่าคนที่เขาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเขาก็จะบอกว่าหนูควรปรับตรงนี้นะ อันนี้ยังไม่ work อะไรเงี้ยหนูก็จะฟังเสียงของลูกค้าที่เป็นส่วนใหญ่อะที่แบบว่าเขาเขาบอกจุดเนี้ยบ่อยๆหนูก็จะเอามาปรับพัฒนาต่อไปอะค่ะ ตอนหนูคิดก่อนจะเปิดร้านอะหนูใช้เวลาคิดประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือน ตัวหนูกับแฟนนะคะชอบชอบกินเนื้อแล้วก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ คือเราไม่ได้ไปได้สูตรมาจากไหน เราไม่ได้มีแบบว่าสืบทอดธุรกิจหรือว่าได้สูตรอะไรมาจากคุณปู่คุณย่าไม่มีอันนี้คือเราอะพยายามทำทำเองแบบเป็นเจนใหม่ที่พยายามทำสร้างด้วยตัวเองอะค่ะ ตัวหนูอะเป็นเด็กเรียนสายทำอาหารมาด้วยกันทั้งสองคนเลย และด้วยความที่เราเป็นเด็กสายอาหารแล้วก็ชอบทำอาหารก็เลยเลือกเปิดร้าน แล้วก็เลือกเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ก่อนหน้านี้ค่ะแฟนทำงานอยู่โรงแรมย่านสุขุมวิทโรงแรมเชอราตันโรงแรม ห้า ดาวตรงย่านสุขุมวิทนะคะเป็นพวกแบบห้องอาหารยุโรปห้องอาหารไทยแล้วก็มีเป็น fine dining อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเชฟค่ะ แต่ว่าไม่ถึงกับแบบเป็นขั้นสูงนะคะ ก็คือแบบว่าเข้าไปทำงานในโรงแรมเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเชฟใหญ่ๆเขาจะมี เชฟมิชลินสตาร์เขาเข้ามาสอนเทคนิคการทำแฟนหนูก็จะจำมาประยุกต์ใช้กับสิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะร้านเราจะมีเนื้อตุ๋นมีเอ็นมีม้ามมีไส้มีขอบกระด้งมีเนื้อสดมีตับมีผ้าคีริ้วค่ะ น้ำซุปของที่ร้านค่ะจะเป็นน้ำซุปแบบว่า เค็มนำนิดนึงแล้วก็หวานตามค่ะนัวนัวเราจะปรุงให้นัวๆให้ลูกค้าสามารถปรุงเพิ่มได้แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเค็มโดดหรือหวานโดดมีความหอมแล้วก็หวานอยู่ในตัวของน้ำซุปค่ะ เนื้อตุ๋นที่เราจะทำเนี่ยเราจะใช้ส่วนอะไรบ้าง เราไปเดินเสาะหาร้านในตลาดเลย เราไปหาเนื้อที่ที่เราคิดว่าร้านเนี่ยโอเค เนื้อที่เราใช้จะเป็นเนื้อสดไม่ได้ใช้เป็นเนื้อกล่องฟรีนะคะ ส่วนตัวหนูหนูคิดว่าถ้าเป็นเนื้อสดอะที่เขาเอามาเลาะให้เราดูใหม่ๆสดๆเลยอะตัวนั้นอะมันเวลาเราเอาไปตุ๋นนะคะ มันจะทำให้น้ำซุปอะมีกลิ่นหอมเนื้อมากๆ เมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะเลย basic ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเนี่ยค่ะ แล้วก็ร้านเสียบเนื้อเนี่ยค่ะนอกจากจะมีเป็นพัดก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟก็ยังมีเป็นพวกแบบเนื้อย่างนะคะเนื้อย่างเตาถ่านหอมๆเลยแล้วก็มียำเนื้อตัวนี้เป็น signature ของร้านค่ะแล้วก็มีเหาดงด้วยตัวนี้ก็เป็น signature ของร้านเหมือนกัน ราคาอาหารเริ่มต้นเริ่มต้นเลยก๋วยเตี๋ยวก็คือหกสิบห้าบาทต่อหนึ่งชามค่ะอยู่ที่ลูกค้าจะบวกพิเศษบวกของนั่นของนี่เพิ่มก็จะบวกเพิ่มตามขึ้นไปอะค่ะเกาเหลาเริ่มที่แปดสิบห้าบาทค่ะ ที่ตั้งร้านอยู่ถนนโพแก้วนวมินทร์ค่ะถ้ามาจากถนนนวมินทร์เลี้ยวเข้าถนนโพแก้วเข้ามาแค่ร้อยเมตรร้านอยู่ขวามือเลยค่ะตรงข้ามโพแก้วแยกสามค่ะเบอร์ติดต่อร้านเป็นศูนย์ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หกค่ะหรือว่าไม่งั้นก็ ค้นหาใน Facebook ค่ะพิมพ์ว่าเสพเนื้อสระเอสอเสือพอพานแล้วก็คำว่าเนื้อได้เลยค่ะ ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะแล้วก็ปิดสองทุ่มค่ะแล้วก็อยู่ทุกวันพุธนะคะ ให้เพื่อนๆที่แบบว่าชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อถ้าแวะมาแถวเนี้ยค่ะลองเข้ามาชิมลองมาดูชอบไม่ชอบก็ก็บอกได้ค่ะแต่ถ้าชอบก็แชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นรู้เยอะๆนะคะ <laughs> ลองมาชิมดูได้ค่ะทางร้านยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นโครงสามชั้นค่ะที่ร้านจะใช้เป็นโครงสามชั้นในการตุ๋น เป็นเนื้อตุ๋นนะคะจะมีทั้งส่วนแบบติดมันด้วยแล้วก็มีเนื้อล้วนก็มี ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นม้าม ม้ามกับเอ็นนะคะ เนื้อตุ๋นอันนี้จะใช้เวลานานนานกว่าเพื่อน